มาตุฆาต เรื่องมาตุฆาตเป็นเรื่องราวที่ให้ข้อคิดสำคัญเกี่ยวกับความกตัญญูเวทีต่อบิดามารดาการไตร่ตรองอย่างรอบคอบก่อนกระทำสิ่งใดและผลกรรมของการกระทำชั่ว ในเรื่องนี้สะท้อนให้เห็นถึงความเสียสละของมารดาแม้จะเผชิญกับชะตากรรมที่เลวร้ายเพราะความอกตัญญูและการกระทำชั่วของลูกสะใภ้ซึ่งสุดท้ายผลกรรมก็ตามทันผู้ที่กระทำชั่ว ข้อคิดสำคัญจากเรื่องนี้ การกระทำที่ไม่เคารพต่อบิดามารดาและการกระทำชั่วย่อมนำมาซึ่งความหายนะ ความโลภและความเห็นแก่ตัวไม่เคยนำพาความสุขมาให้ เรื่องนี้เป็นนิทานสอนใจที่เตือนให้ทุกคนตระหนักถึงผลของการกระทำของตนเองและส่งเสริมความกตัญญูกตเวทีซึ่งถือเป็นคุณธรรมสำคัญในชีวิต ในอดีตกาลที่ผ่านมา มีชายคนหนึ่งอาศัยอยู่ในชนบทเมื่อบิดาของเขาสิ้นชีวิตเขาก็ได้ดูแลมารดาอย่างเคารพนับถือ ส่วนมารดาของชายหนุ่ม ได้เห็นลูกชายมีคุณธรรมดีงาม จึงหาผู้หญิงที่มีรูปร่างหน้าตางดงามมาเป็นภรรยาของลูกชาย ฝ่ายหญิงนั้นบิดาของเธอ เสียชีวิตตั้งแต่ เธอยังเด็กจึงเหลือแต่มารดาเพียงคนเดียวมารดาจึงพาเธอ มาพำนักอยู่ในครอบครัวของสามีพร้อมทั้งดูแลมารดาทั้งสอง ของสามีด้วยความเคารพ วันเวลาผ่านไปหญิงสาวเริ่มเหนื่อยหน่ายและมีความคิดชั่วร้ายเกิดขึ้น คิดที่จะฆ่ามารดาเลี้ยงทิ้งเธอจึงพูดยุยงสามีว่า ตอนนี้เราควรฆ่าแม่เธอทิ้งเสียเถิด เพราะคนแก่พวกนี้มักจะดุว่าต่อว่าเราและสร้างความเดือดร้อนให้บ้านเรือนเต็มไปด้วยกลิ่นเหม็น สามีได้ยินคำพูดของภรรยาก็กล่าวว่าการฆ่าคนไม่ใช่เรื่องง่ายนะ แต่ภรรยาตอบว่า มันง่ายมาก แค่ตอนแม่เธอนอนหลับ เราจะเอาเตียง ไปโยนลงน้ำให้ฉลามมากินเสียก็จบ สามีจึงถามว่าแม่ของฉันนอนที่ไหน และแม่ของเธอนอนที่ไหน ภรรยาตอบว่าแม่เธอนอนด้านนี้และแม่ฉันนอนด้านนั้น สามีจึงกล่าวว่าถ้าเช่นนั้น เธอไปมัดเตียง แม่ของฉันไว้ให้เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะไปทิ้งในแม่น้ำตอนดึก ภรรยาดีใจมากและทำตามที่สามีบอกจากนั้นก็นอนหลับไป แต่สามี ที่รู้แผนของภรรยา เมื่อภรรยาหลับแล้วเขาได้แก้มัดแม่ของตนเองและไปมัดเตียงแม่ของภรรยาแทน ตอนดึกสามีปลุกภรรยาขึ้นมาและกล่าวว่า ถึงเวลาแล้วเราเอาแม่ไปโยนในแม่น้ำกันเถอะ ทั้งสองช่วยกันแบกเตียงไปทิ้งลงแม่น้ำทันที ฉลามในน้ำก็มากินร่างผู้หญิงชราในทันที รุ่งเช้า ภรรยารู้ว่าคนที่ตายคือแม่ของตนเองก็เสียใจมาก เธอจึงพูดกับสามีว่าคราวนี้เราฆ่าแม่เธอบ้าง เธอ สามีตอบตกลงและทำแผนพาแม่ไปฆ่าในป่าโดยสร้างเชิงตะกอนเตรียมไว้ คืนนั้น เมื่อแม่สามีหลับทั้งสองก็ช่วยกันนำ เตียงของเธอไปวางบนเชิงตะกอน แต่ลืมไฟไว้ที่บ้านจึงกลับมาเอาไฟ ระหว่างที่ทั้งสองกลับมาเอาไฟมารดาของสามีที่ตื่นขึ้นมาก็รู้ตัวว่าถูกนำมาฆ่าจึงรีบหนีไปหลบในถ้ำแห่งหนึ่ง ในถ้ำนั้นมีโจรซ่อนสมบัติไว้มากมายแม่สามีเห็นก็คิดว่าถ้าลูกชายได้สมบัตินี้เขาคงจะดีใจมาก โจรที่กลับมาถ้ำพบแม่สามีก็คิดว่าเป็นยักษ์ใหญ่และหนีไปเรียกหมอผีมาช่วย หมอผีมาถึงและร่ายเวทมนต์เข้าไปในถ้ำ แต่แม่สามีบอกว่าเราไม่ใช่ยักษ์ใหญ่เราจะมาแบ่งสมบัติด้วยกันเถอะ สุดท้ายหมอผีกลับออกมา และเล่าเรื่องให้โจรฟังโจรทั้งหลายต่างหนีไป รุ่งเช้า ลูกสะใภ้เห็นว่า แม่สามียังไม่ตายและถือทรัพย์สมบัติมาด้วย ก็มีความยินดีอย่างมากรีบเข้าไปต้อนรับอย่างนอบน้อมและพูดว่า โอ้ คุณแม่ถูกเผาในป่าผี แล้วกลับมาพร้อมกับทองคำให้ลูกท่าอย่างนั้นขอให้แม่พาฉันไปเผาอีกครั้ง ฉันจะนำทองคำกลับมา ได้มากกว่านี้อีก หญิงคนนั้นเป็นหญิงโลภที่หวังแต่ทรัพย์สมบัติ โดยไม่คิดถึงผลดีผลเสีย เธอสั่งให้สามีพาตัว ไปเผาในป่าเผาศพ สามีก็ทำตามคำสั่งพาเมียไปเผาจนเสียชีวิตอย่างน่าเศร้า แล้วก็ตายตกนรกไปรับผลกรรม และสามีหลังสิ้นอายุขัยเสียชีวิต แล้วก็ไปเกิดในนรกรับผลกรรมพร้อมกับภรรยาในนรกด้วยกัน ความโลภและความชั่วร้ายจะนำมาซึ่งความพินาศ การกระทำชั่วนั้นมีผลกรรมเสมอ
ก็จบแล้วนะคะขอขอบคุณที่รับชมวิดีโอนี้ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ